โอ้ยหลานข่อยอัน ห่อของขวัญ ไปซาไปซื้อของขวัญมาให้หมู่50 บาท50 ดอลลาร์เออ ไปไปไปยายจะถ่ายให้
งู
ซื้อมาให้อีแม่อีแม่
ถ้ามีแต่ทำ
ก็ได้สองกล่องบ่ให้ไผรู้จักให้ยายยัดใส่ผู้เดียว อีแม่ก็ได้สองกล่อง
ขนาดนี้ตั้งเยอะ
พี่บูมก็ได้กล่องหนึงอันนี้ของพี่พอเพียงนี่ ของพี่พอเพียงกับกล่องบักใหญ่ เมืองมันที่ต่ำอันนั้นเด้อลูกเด้อ พี่พอเพียงกะอันเฮ็ดเป็ดหลายตัวหั่น อันใดมันเหลือหน่อยก็เอาอันนั้นละน้อยหรือจังได
ไม่มันทางบอกว่าอยากได้
พี่พอเพียงก็ห่อเป็น
แล้วขนาดพี่ยังไม่ทำ
ประตูนั้นพาลูกไปซื้ออ่ะ พี่พอเพียงก็ห่อเป็นคือพี่บูมมาละพุ่นน่ะอีหล่าพุ่นน่ะ ยังให้ยายถ่ายคลิปให้แหน่เป็นก้าวไหล เอาของขวัญให้หมู่สองรอบนี่รอบที่สองเอาให้แล้วรอบหนึ่งแล้ว
แม่ลอกสองอัน
นี่รอบสองจะมันคักหลาย
ไม่ ลอกสาม
รอบสามเตี๋ย
แม่ทำไมเยอะจังลูก
บุ้ยจักว่าเขาเอาให้เพิ่นบ่ของขวัญนั่นเราไปวนซื้อแต่ของขวัญให้หมู่
เขาให้ ได้นี้
เตี๋ย
What are you eating, Daddy?
จักเอาหยังให้ยายน่ะได้อะไรให้ยาย เฮ้ยลูก
I hurt my ankle from falling down.
อยากให้ตายายซื้อให้
อันนี้
อยากให้ตายายซื้อให้ โอ้ยใส่ขังยายมาให้แม่เบิ่ง
นี่ให้พี่ว่าเพียงนี่ให้ยาย
ไหนลูกของยายน่ะ
นี่
อะไรเนาะเนาะเนาะ
เอามาให้แล้วนี่ให้ยาย
ที่โถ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  thank you เด้อบ่ให้ยายเปิด
แล้วมันมีของ
เอออยู่ในถุงอีกอยู่ในถุงอีกน่ะเห็นไหมตาเทียงเอ้ย น่ะของยาย
หนูต้องอาบน้ำนะลูก
อันที่แรกนี่ของใครล่ะลูกนี่ชื่อใครนั่นน่ะ
ของแม่
โอ้นี่ของแม่ สีเขียวๆของแม่นี่ของยาย
แล้วอันนี้คือของพี่ว่าเพียง
อันนี้ของพี่พอเพียง อันนี้ล่ะ
นี่คือของหนู
โอ้ของหนู อันนั้นของพ่อ อันนั้นของพี่บูม เออ มีกี่ถุงล่ะหกถุง หกถุงจากซันตาคลอส
ได้กิน
เขาไม่ให้ดูเขาอัน
แม่ตอนคริสต์มาสเขาให้ดู
เออคริสต์มาสเออคริสต์มาสค่อยจะเปิดพาซานเอาใจให้ยายเนี่ยเขียนซื้อไว้บ่ให้ยายเปิดยายก็บ่เปิด
แม่ไม่เคย
ยายบ่อยากได้เด้อช็อกโกแลต
ยายนี่คือของใครอ่ะ
ฮะ
นี่คือของพี่เพียงเหรอ
จ้าของพี่พอเพียง เออ
I need help with posting this.
เออ
I gonna advertise.
ยายถ่ายคลิปหา
ยายตดแตก
ย ฮะ
ยายตดแตก
ใครตดแตกยายว่า
ยายก็ตดไง แล้วได้ยินเหรอ
เหมือนว่า ไม่เออเออเออยายตดแตก
นั่นไงยายตด
โอ้นั่นตีของเล่นนั่นเตะ
ไม่ยายตด
ของพี่บูม นี่ในของพี่บูมตาเทียงเอ้ยนี่ของพี่บูม
ยายตดแตกอีกแล้ว
ซื้อให้พี่บูมพร้อมพะนะ
นี่คือของพี่บูมนี่คือของแม่
อืม อืม
แล้ว
ของแม่
งานนวดเท้าต่อเด้อ
อันนั้นคือของพี่บูม
ดีใจหลายอันใหญ่ๆนี่ของปลายฟ้าเนี่ยตาเที่ยงเอ้ยยายไข่เอ้ย ของปลายฟ้าใหญ่กว่าหมู่ คือสิได้ใหญ่ถ้าสิได้จักรยานบ่หรือโทรทัศน์บ่ปีนี้หึ
There's only one
ปีกายนี่อัน พี่พอเพียงได้จักรยาน
tree again.
ปีนี้จะได้โทรทัศน์ใหญ่บ่ปลายฟ้านี่เนาะคืออันใหญ่แท้ เนาะ
I may need to buy another stuff because those
ฮะ เออนั่นล่ะลูกหล่ะบ่มีอันนั้นก็อย่ามันเถาะ บ่มีโบมีเบก็อย่ามันเถาะ
แม่ขอน้ำกินหน่อยค่ะ
เป็นก้าวไหลลูกหล่ากู
You can go What?
ไปเอาน้ำให้แม่กินด้วย
นี่จังไดจังกูลี่กูจ่อไปอันซื้อของขวัญมาให้หมู่สองรอบสาม
Yeah.
รอบ
No, don't write. I'm going.
บัดนี้บ่ให้พี่พอเพียงเบิ่งให้ยายยัดใส่กล่องที่ก่อน
I thought you were
ให้พี่พอเพียงหลับตาไว้
From Pompey Putt to Pompey Putt.
Know how to spell for me, Pat?
No.
หลับตาไว้บ่ให้เขาเบิ่งว่าเขาเอาหยังให้เขา
How do you spell your name? Yeah, I'll just spell Pond.
เออ stop ก่อนเด้อ stop stop จบคลิป